สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พาเข้าสวนข้าวโพดอีกแล้วค่ะ ก็มาดูยอดข้าวโพดของเรารู้สึกว่าใบลาย แล้วก็มีขี้หนอนอยู่ที่ยอด ก็เลยต้องมาจัดการอีกแล้วค่ะ เนี่ยนะคะจะเป็นแบบนี้ เมื่อวานก็ฝนตกค่ะ ทีแรกว่าเมื่อวานตอนเย็นน่ะจะมาลงมือแล้ว แต่พอดีว่าฝนตก ก็เลยไม่ได้มาทำ ก็เลยรู้สึกว่าจะมีเยอะเลยค่ะ ที่ต้นใบลายๆนะคะ เราก็ต้องจัดการค่ะ ถ้าไม่จัดการข้าวโพดเราก็แย่แน่ ดูที่ยอดนี้สิคะนี่ เต็มยอดเลย ก็ไม่แน่ใจอีกเหมือนกันว่าวันนี้ฝนจะตกอีกหรือเปล่า แต่ช่วงเช้านี้เราก็ต้องมาหยอดยาเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้าฝนจะตกก็จะตกตอนช่วงบ่าย ก็ยาคงจะได้ออกฤทธิ์ไปแล้ว แต่ก็คือว่าในหลอดของยอดข้าวโพดนะคะ ก็จะมีน้ำอยู่ด้วย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ยาจะได้ผลดีมากน้อยแค่ไหน แต่ก็ต้องลองฉีดไปดูก่อนแล้วค่ะ ต้องหยอดดูก่อน แล้วเป็นยังไงค่อยว่ากันอีกทีนึงอะนะคะเขาติดรถแล้ว <laughs> เสียงดังเข้าไปไหมน้อ ก็คงจะได้ยินอยู่แล้วนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะดังมากน้อยแค่ไหน ก็ชมข้าวโพดมุมกว้างไปแล้วกันนะคะ จะเดินไปทางหัวนู้นก็จะยิ่งใกล้เสียงมากขึ้น เดี๋ยวจะดังมากเกินไป ข้าวโพดเราก็ โตเร็วอยู่ค่ะ เพราะว่าฝนตกลงมาดี แล้วก็รู้สึกว่า อ่า ต้นค่อนข้างจะเสมอกันดี ก็จะมีบางจุดที่ ยังต่ำๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะ เสมอกันอยู่ค่ะ อ่ารถก็ถอยไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเดินไปถึงหัวนู้นได้อยู่นะ ชมต้นข้าวโพดกันเพลินๆนะคะ ก็ดูหญ้า พอฝนลงมาบ่อยๆเข้าหญ้าก็ชักเริ่ม แทงยอดขึ้นมา ตรงนี้ก็คือว่ามันเป็นช่วงตรงกลางอะนะคะ เราก็ตอนที่คุ้ยดินเข้าโคนเราก็จะ ไม่ถึงคุ้ยไม่ถึงตรงช่วงกลางนี่อะค่ะ ต้นหญ้าอ่อนๆเล็กๆเขาก็เลยเริ่มเกิดกันขึ้นมาเยอะเลย ส่วนตรงโคนโคนต้นที่เรา คุ้ยดินมีการคุ้ยเขี่ยดินขึ้นไปนี่ก็คือหญ้าก็จะไม่ขึ้นนะคะ มีบ้างแต่ก็เล็กน้อย แต่ตรงกลางนี่เยอะมากๆเลย แดดเริ่มมาแล้ว เมื่อสักครู่ป้านอมก็ หยอดไปได้แล้วสี่ร่องนะคะ ก็ใช้ถังใบเดิมแล้วค่ะมาหยอด แต่ก็เปลี่ยนยา <laughs> ก็เราก็จะหยอดทั้งหมดนะคะ หยอดทุก ต้นนะคะ ทั้งต้นที่ ยอดสวยเราก็จะ ใส่ยาลงไปด้วย ยอดที่ โดน กินเราก็หยอดด้วยเช่นกัน นี่ค่ะมัน เราก็ไม่มั่นใจนะคะว่าเออยอดเขาสวยอยู่แต่ไม่รู้ว่าเขามีไข่ มีไข่ของผีเสื้ออยู่ในนี้หรือเปล่า นี่แหละค่ะหยอดกันแบบนี้เลย อันนี้ต้องหยอดเยอะหน่อยเมื่อกี้นี้รู้สึกว่าจะพรุนเลย เนี่ยค่ะหยอดให้เต็มจนน้ำไหลออกตาม ก้านใบกลีบใบเลยนะคะ นี่ค่ะยอดสวยๆแต่พอเราดูตรงข้างล่างเมื่อกี้นี้เห็นมีมีขี้เขาอยู่
อยู่ไหน อ๋อไม่มีรถไป งานมายัง โอ้ลูกแก แกไปไอ้ ตรงไปไม่เก้าอันเนี้ยเขาไปหาพี่ ได้ไปเอายาจาก
อืมนี่ค่ะก้านนี้ มี ตัวน้อยๆ ขึ้นมากิน ให้เห็นตัวเลย ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบมานะคะขอบคุณมากๆที่ยัง ติดตามให้กำลังใจกันอยู่ตลอดมานะคะ ขอทุกท่านจงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ป้านอมก็จะขอลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุข ย้อนแสงนะคะนี่ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ